ตลาดเช้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ตลาดเช้า อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ มื้อนี้ <laughs> อาจจะโล่งแน่เนาะครับเนาะ ก็จะเงียบแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ แผงเห็นบ่ครับ แผงก็จะว่างนะครับเนาะ อันนี้ก็ว่าง ปกติอันนี้ก็เป็นแผงขนมหวานเนาะครับเนาะ ก็ว่างเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ว่างเนาะครับผมเนาะ นี่นะครับเนาะ อ่า อันนี้ก็ข้าวเม่านะครับเนาะ ข้าว ข้าวเม่าใหม่ๆ นี่นะครับ ข้าวเม่านะครับ อืม นี่เวะมาขายตอนเช้าๆนะครับเนาะ นี่ครับ ก็เห็นบ่ครับ คนก็น้อยอยู่ครับมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ สำหรับตลาดเช้ามื้อนี้เนาะ ก็จะบ่มีแม่ค้า <laughs> ว่าง่ายๆนะครับเนาะ คนซื้อก็น้อย แม่ค้าพ่อขายก็น้อยเนาะครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้ ยอมรับว่าเงียบแรงครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับผม ก็ซบเซาแหน่จักหน่อยเนาะครับผมเนาะ อืม นะครับ นี่ครับผม ก็ <laughs> เห็นบ่ครับ ก็จะโล่งเลยเนาะครับเนาะ แผงก็จะบ่ค่อยมีแล้วเนาะครับผมเนาะ ก็จะน้อยแล้วเนาะครับผมเนาะ แผงข้างหน้าก็เห็นบ่ครับ ส่วนข้างหน้าก็บ่ ปกติก็จะเต็มเนาะครับเนาะ ก็จะบ่มีนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะลดน้อยถอยลงเนาะครับเนาะ แผงนี่เนาะครับผมเนาะ มันก็มื้อนี้ผมอาจจะเนาะ มันอาจจะ อันนี้ก็ปาท่องโก๋เนาะครับ ปาท่องโก๋ใหม่ๆร้อนๆนะครับ มันเงียบเนาะครับเนาะ นั่นเลย พอดีบ่าวจุ๊บก็ซื้อของแล้วแล้วล่ะเนาะครับเนาะ นี่นะครับว่าของบ่าวจุ๊บเองนะครับ ก็มีไก่ซื้อของเนาะครับเนาะ นะครับ บ่าวจุ๊บก็ซื้อ ก็ซื้อของเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่ละเมอแล้วเนาะครับเนาะ บ่าวจุ๊บก็ได้ ก็ฟ้าวซื้อฟ้าวเมือคือเดียวเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็ของน้อยนะครับ แล้วก็ซื้อไอ้ที่แนวที่จำเป็นน่ะเนาะครับเนาะ แนวที่แบบว่าเราต้องใช้หรือว่าคนหมู่บ้านนะครับเนาะ ที่ต้องกินต้องใช้ก็ ก็ซื้อไปเฉพาะแต่ของที่จำเป็นน่ะนะครับเนาะ ไอ้ส่วนที่มีจำเป็นก็มีซื้อเนาะครับเนาะ มันก็ตาม อ่า สถานการณ์มันนี่ล่ะเนาะครับเนาะ ตามสถานการณ์ยุคนี้เนาะครับเนาะ เราก็เลยต้องซื้อแนวที่จำเป็นเนาะครับผมเนาะ นี่นะครับ มันก็เดี๋ยวเนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วกัน